ไป
ไอ้ใช่
สตาร์ทรถ <laughs> เอาต่อแล้ว เอาต่อเลย ถึกใจหลาย เอาเปิดช่องไงกูนะ สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ
สวัสดีครับ
เอาว่าไหม เอาว่าเลาะไลฟ์ไปไหนอยู่เลย เอาเปิดช่องไงนะแล้ว เอา
สวัสดีครับ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใจเย็นใจเย็นตั้งสติ
ตั้งสติก่อนใจเย็นก่อน
เดี๋ยวมันจะไปไหนฟังเสียงรถเด้
ยังงงเป็นยังงงเป็นยัง
สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ
อารมณ์ดีแปล สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
เอ้ยสุดยอดสุดยอดนะเดี๋ยวผมจะพาไป เอากุญแจไปสตาร์ทรถ
เดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงครับ
<laughs> ไป ไป ไปนำทางเลย เดี๋ยวสีพิษเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหน
นี่ก็ได้
ฮะ
นี่เนี่ยขอละมั้ง
เลี้ยวขวาบ่
เห็นดูบ่ดู
หูจักซ้ายแค่ขวาบ่เนี่ย
ดูความเนี่ยผู้เห็นบ่ดูชม สีชมพู
<laughs> ไหน
ดูเนี่ย
ไหน
อ่ะ
อ๋อ นี่บ่โอ้พอเอามาให้แล้ว
เอาพอหัวใจ
พอหัวใจ <laughs> จำได้เพราะอันไหน
โอ้หัวใจ
อันไหนของอันไหน เอาอันไหนของ KR เอาเดี๋ยว เอาอันนี้ของยัง ฮะ อันไหน
อันนี้ของ KR
เออ อันนี้ของ KR
นี่ของ125
เออ นี่ของ125
นี่ของ Serpico DBS
ไอ้ DBS
เห็นบ่
อันไหน
ความจำแม่นเห็นบ่
เออ ต้องเข็นออกมาวะเนี่ย เข็นออกมาทีละขั้นเนาะ
บ่ได้หาแต่คิดได้บ่เลย
เออเดี๋ยวได้เบิดเลย
กี่เดี๋ยวบนเลย
ตุ้ย
โทษทีเนาะ
ตุ้ย เข็นออกมาเบิ้ล ตาให้เสี่ยพีทฟังหน่อยดิ เอ๊ะไหนอะไร อะไร เสี่ยตุ้ย
เฮีย
มันร้อนเลยตรงนี้
ไหน เนี่ย ให้มันไปอยู่ตรงเนี้ย ไหน อุ้ย พอเอาออกมาเลยปะ
เว้ย
ยัง
อ๋อเปิดกรอบบ่
เปิดก๊อก <laughs> ว่าเปิดโลกเปลี่ยนบ่
เร็ว
<laughs> ระวังโลกเปลี่ยนเด้
เปิดก็หาน้ำมันมันไหล
เยอะ เดี๋ยวพีทดีใจครับพ่อ เออ นี่เอามา มาเบิ้ง มาเบิ้ง
ดูโชว์เลยโชว์
อ่ะอันไหน อันไหนกุญแจอันไหน
DBS ของ
DBS ครับ
Serpico
ของ Serpico นี่ นี่บ่
ในตู้ไปให้โชว์
เดี๋ยวเสียตุ้ย เสียตุ้ยจัดการ นี่ เสียตุ้ย โอ้ ของแท้เลยว่ะคันนี้
แซมเสียเบอร์ไหนบ่
ฮะ
เออเสียเบอร์
นี่ อู้
เด้อ
เฮ้ย
ใจ
มาก มากคัก เอ๊ะยัง
หัวใจ
ฮะ
หัวใจ
หัวใจ
ฮะ
หัวใจ
หัวใจ
หัวใจ เอ๊ะเสียตุ้ยโชว์เลยดิโชว์พลังเลยดิ
อันนี้ด้วย
เออ นี่ เสียตุ้ย
เอบสุดิบสู
อย่างนะ
เอบสุดิบสู
ฮะ
เอบสุดิบสู แซมอย่าลงคลิปเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวบ้านสุดินเห็นอย่าลงคลิปเด้อ
เดี๋ยวไปเห็นนะ
เดี๋ยวสุดินเห็นสุดิน
เดี๋ยวสุรินทร์เห็น
แมน
เดี๋ยวเขาเครื่องบ่
แมนเครื่อง
<laughs> เออ
บ่หามาหาพี่เชิงงูหลาย
อืม
พี่เจ็บกว่าพี่เจ็บกว่าแซม
อืมพี่เจ็บกว่าแซม
แมน
อืม
มาหาพี่พี่เจ็บกว่าอีกบ่เคยจะได้บ่ดีใจ
เออบ่ดีใจเลย
อย่าลงเด้อ
เออ ลง <laughs> ลง
ติดเบอร์เราดี
เออ
ดูแล้วเลย
ฟังบ่ ฟังบ่
อยากฟังบ่อยากฟังยัง
เลยยีเลย
ฮะตุยขี่เลย
เดี๋ยวขี่ร้องแต่
ตุย เอา
เอา
ดีจะตุย เอา
เบอร์
เฮ้ยเอ้ย ถึงใจลาย
เดี๋ยวหวาน
เสียงหวาน หวานนี่เนาะอยากเบิ้ลบ่ ฮะ อยากเบิ้ลบ่
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เบิ้ลเบิ้ล
เป็นเองเลย
เฮ้ยเบิ้ลเลย อยากเบิ้ลบ่
โอกา
บ่กล้าเบิ้ล มันไปอ่ะ
เดี๋ยว
ไหนไปเบิ้ลเบิ้งเบิ้ลเบิ้ง อ้าว
เบิ้ล
ตุยเบิ้ล เอา
ไม่
มันจะลงภาวะ
อืม
หนวกครับบนหนวก
ฮะ
เบิ้ลแค่นั้นเดี๋ยวบนหนวกหู
เบิ้ลแค่น้อยเดียวเบ้าหนวกหู
แมน
<laughs> พี่ชอบ
อันนี้ อันนี้
เออ สุดยอดเลยวะ
วันมูแซม
ฮะ
เดี๋ยววันบ่มูแซม
เสียงหวานครับ
เดี๋ยวไปเจอ เอ็งไม่ที่จะสุดได้เจอ
<laughs>
ก็ให้เลยทำเลย
ต่อยเลย
เลย
ต่อย300 ซีซีเลย
ต้องให้300ซีซีเลย
แม่
เออบ่ย่าน บ่ย่านเลย
แค่ละ50
750
แล้วเขาแค่ละ50 150
อันนี้150
แม่ก็ให้เลย300
ต่อหายเลย300 7,000กับบ่ย่าน บ่ย่าน
ไม่ยอม
บ่ยอม <laughs> โอ้ สุดว่า สุดแต่ว่าเสียผิด มาฟังเสียงครับ พาฟังเสียงเบิ่งเออ เจ้าเจ้าเจ้าใจมันรักเนาะ ใจมันรักมันเนาะ ใจมันรักมันเนาะ
ใจมันลาบ่ยอมไม่สีดำ
หืม
ใจพี่เป็นฟังใจพี่ได้ไม่สีดำนะ ไม่ยังพี่จะได้งง
ไผหีดำ <laughs> อิหยัง ฮะว่าไผหีดำ เอา เอา
เอ้ย
ไอ้ยัง
เอ้ยไม่สีดำไม่
ฮะ
เอ้ยไม่สีดำมาเยี่ยมเธอเองแม่สีดำ
ไปสีดากไป
กวนมุยกวนมุยอะไร
ฮะ
เอ้ยแม่สีดำ
กวนมุยกวนมุยอะไร
กวนมุยอ่ะจำได้บ่กวนมุย
ก็ดูมึง
ฮึ กวนมุยอ่ะ มักแม่นบ่
ก็ดูมึง
อะไรนะ
กดมือก็ดูมึง
กวนมุยอหย่างนะกวนมุย
ก็ดูมึง
กวนมุยกระนุยเมือง บอกเขมิ้น ไอ้ตุ้ยกวนมุยกระนุยเมือง
เห็นบ่หูเห็นบ่จำได้
ก็จำได้จำได้
ฮะ
แต่ประเด็นไหนจำได้เห็นบ่ดูบ่ให้ฟัง
กวนมุยกวนมุยซื้อหยังมาให้กวนมุยไหม ซื้อขนมมาให้บ่
แค่นั้น
กวนมุย
ผู้ใด
กวนมุยไหม
อย่ามาได้
จำบ่ได้
ผู้ใดที่มาหาลูกหนึ่งอ่ะผู้ใด
ฮะ
ผู้ใดลูกหนึ่งอ่ะผู้ใด
หืม พี่ว่าไงวะ โอ
ผู้ใดลูกหนึ่งนะ
้ พี่ออมไงพี่ออมพี่ออม
ผู้ใดลูกหนึ่ง จำว่าได้เคยมาแม่นบ่
กวนมุยกระนุยเมือง
พี่อ้อมพุ่นบ่
ฮะ
พี่อ้อมพุ่นบ่บุรีรัมย์นะ
เช็คอินเช็คอิน
เออ
เช็คอินจำได้ปะ
เฮ้ยบ่
นี่
เฮ้ยไปกับแซงกับตุย
เอ อ ไปกับแซงก็ตูอีกนั่นแหละ
แล้วยาที่กี่บ่
อืม
แล้วที่กี่บ่
พี่จีบ พี่ได้เซิงยัง บ่ได้เซิง
เขาว่าอะไรแต่เขา อยู่คนเดียวอะไรบ่เจ็บ
อืม นี่มีคนอื่นมันเจ็บเนาะ
แม่น
อืม
คนเลยดูแลเฮาก็ดูแลเฮา
อืม
แม่นบ่ด้วย
แมน
อืม
ตุ้ยเป็นเลย ตุ้ยเป็นเลย
หืม
เมนโรย
แมน
เมน เออจับมือจับมือเออนี่ตุ้ยเมนโรย
เห็นบ่ฮู้เห็นบ่
ต่อ
ว่าเขามันเป็น
ต่อไป 3,000คันนี้เนาะ
แม่ได้เจอ
สู่1.9ได้บ่
ยอม
ฮะ
ยอมแพ้ ยอมแพ้งูหัก
ยอมแพ้หมูหัก
เกือบบ่สู้เลยเกือบบ่สู้ยอมแพ้งูหัก้
โอ เสียพีดจัดฮอดกระบะสิ่ง
ดูนะเคยเอาไป
ขอได้บ่คันนี้ขอได้บ่
เอาไปเดินเดินคิว
ฮะ
คิวไม่สีดำ
ขอได้บ่
เราคิวเบิ่งแหง
เอาไปเลยบ่
เราคิวเบิ่ง
บ่กล้าขี่มันแห้งโพด
เอา
<laughs> บ่กล้าขี่บ่เอา
เดี๋ยวเรามึงเจอเบิ้ง
บ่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 
เราขี่เบิ้ง
บ่เอา
ด้วย เราขี่เบิ้ง
บอไอ้นี่นะ
ฮะ โอ้พยากายขี่ว่ะ มันแห้งโพด
มันแห้ง
อุ้ยอันนี้ปาดถังมาเลยเนี่ย ปาดถังมาเนาะ
ทางย่อ
ถังย่อน โอ้
บ่แม่นทางย่อ
ถังย่อ
เห็นบ่
ขอด้วยกันเนี่ย
เอาไปให้ดูเลยเอาไปเลยแค่ดูดิน
เอาไปให้เบิ้งแถวสุรินทร์
แม่น
เอาไปเบิ้ลใส่สุรินทร์เลย
ที่ไปพูดแล้วเปิดมือ
<laughs> เย้พูดระเบิก
เอาไปโอ้ย
ดูเหี้ยดูดีเหี้ยนะ
ไปครับไปเที่ยวน้ำกันปะ
อะไรดูอยู่สุรินทร์
<coughs> นะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าด้วยครับผม สวัสดีครับ
อยู่อะไร